สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ามิตรจะพาไปทำ ไก่ทอดกระเทียมนะคะ โอ้ยฝนกำลังตกเลยค่ะ ป้ามิตรกำลังอัดคลิปอยู่ เสียงฝนดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่ค่ะ ป้ามิตรจะใช้ส่วนสะโพก ติดน่องนะคะ น่องติดสะโพกค่ะ หั่นทั้งกระดูกเลยค่ะ ไม่ทิ้งเลยค่ะก็มีกระเทียมเกลือ อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลนะคะ เอา ผสมไว้เลยค่ะ ส่วนไก่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหมักด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ หมักไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็จะใช้ทั้งกระดูกเลยนะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อไป เราไปตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปทอดเลย คนไปเรื่อยๆนะคะ ทอดไก่ค่ะ จะได้เหลืองเสมอกันนะคะ ป้ามิตรจะทำให้กรอบๆเลยค่ะ วันนี้ลูกชายลูกสาวบอกว่าแม่ต้องทอดกรอบๆนะคะ เหลืองแล้วค่ะ กรอบมากเลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำมันขึ้นนะคะ เหลือไว้นิดหน่อยค่ะ เราจะเอากระเทียมลงไปเจียวค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งขึ้นไว้อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ไว้โรยหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ เอาไก่ที่ทอดไว้ค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วย ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พริกไทยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ของเรากรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมใส่ลงไปค่ะ ให้หอมๆค่ะ ไก่เราก็กรอบ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ส้มตำอีกอย่าง ก็พอละค่ะ ค่ะ ป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ